สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุภูสุคนครับ มื้อนี้บอย ทีซีพาพี่น้องเข้ามาอยู่ทางจังหวัดเลยครับ คือบอย ทีซีกับหัวกระหูครับว่า อยู่นี่เป็นฟาร์มควายงาม ถือว่าเป็นฟาร์มใหญ่แล้วก็มี สุดยอดพันธุกรรมครับ เป็นควายเราอยู่ประจำการอยู่ตรงนี้ครับผม ตอนนี้บอย ทีซีพาพี่น้องมาอยู่ที่ไร่แสงอรุณฟาร์มควายไทยครับ สุดยอดฟาร์มควายงาม จังหวัดเลยครับผม มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากเสี่ยตึงครับ เจ้าของฟาร์มไร่แสงอรุณฟาร์มควายไทยครับ เสี่ยตึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับ พิกัดตรงนี้เขาอยู่ตรงไหนครับ
อยู่บ้านเมืองแบงครับบ้าน บ้านกลางบ้านเมืองแบงตำบลหนองยาป้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
ครับผม หามีพี่น้องเกษตรกรเฮาอยากเข้ามาเยี่ยมชมนี่ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ใดนะครับผม
กับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ แปดครับผม
ครับผม ก็โทรมาสอบถามแลกเปลี่ยนพูดคุยครับ ติดต่อผสมก็ได้ครับผม
ได้ครับแลกเปลี่ยนนั่นกันครับ ความคิดเห็นกัน <laughs> คนมาคุย
ครับผม เสี่ยตึงครับสำหรับพ่อพันธุ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเฮานี่ชื่อว่าจังไดครับ
ชื่อเจ้ามีบุญครับมีบุญ เป็นควายสายลุงกำนันโป๊ด
ครับผม สำ
เป็นครับผม
สำหรับพันธุกรรมเล่ากองเพื่อนนี่เป็นไปเป็นมาจังไดก็ครับ
ตัวนี้จะเป็นน้องตัวร้องจากโคตสารครับโคตสารของลุงกำนันโป๊ดที่เราใส่เป็นพ่อพันธุ์อยู่อยู่ที่ฟาร์มเดี๋ยวนี้ครับ
ครับผม
เป็นพ่อแม่เดียวกัน
อืม
เป็นลูกทองตีนโตลูกเจ้าทองตีนโตกับแม่แจ่มแจ๋วครับตัวนี้
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นอย่างว่าบอย ทีซีจังว่ามีสุดยอดพ่อพันธุ์พันธุกรรมควายเรามาประจำการอยู่นี่ครับ เป็นลูกเจ้าทองตีโตกับแม่แจ่มแจ๋วครับ ทองตีนโตกับเป็นลูกของเจ้านุ่มกำนันโป๊ด กับแม่อ้วนลุงกำนันโป๊ดครับผม ส่วนแม่แจ่มแจ๋วนี่ก็ เป็นสายเจ้านุ่มกำนันโป๊ด เสี่ยตึงครับ ว่าประวัติความเป็นมาให้พี่น้องเราฟังนะครับเป็นอย่างเสี่ยตึงจังได้เจ้ามีบุญมาอยู่น้ำฟาร์มเฮาครับผม
คือตอนแรกเริ่มเริ่มสนใจควายเนาะได้ควายมาแล้ว กะ บาด มาทับครับก็คือทับแล้วก็เลยตอนนั้นคือ ก็เลยมามาเห็นไอ้คลิปหนึ่งครับคลิปหนึ่งของไอ้นั่นแหละครับว่าเป็นของไอ้ควายกำนันโป๊ดที่มันตูด้วยพันธุกรรม
ครับผม
ก็เลยอยากก็เลยสนใจครับก็สนใจก็เลยขึ้นไปศึกษาก็เลยขึ้นไปขอไปขอเบิ้งกับของลูกกำนันก็เลยได้ได้ตัวนี้มาครับ
อืม
ลูกกำนันก็เลยว่าแล้วก็เลยสนับสนุนว่าเออ เลี้ยงใหม่ก็อยาก ก็อยากให้ได้ใช่นะครับ
ครับผม
ก็เลยไปขอแล้วเราก็เลยว่าเอาเดี๋ยวจะเอาน้องเขาให้ เป็นน้องโคตรสาร
ใช้เวลาโดนปานใดครับจังจังใดเพิ่นมาอยู่นำเฮา
อ่าผม ดวงดวงดีอย่างหนึ่งครับเพราะขึ้นไปเพื่อนกับเมตตาแล้วครับผมขึ้นไปครั้งแรกก็บอกความจุดประสงค์ว่าเฮาอยากเฮาเป็นเด็กใหม่แต่เฮาอยากจะเลี้ยงอยากพัฒนานะครับก็เลยว่าความจุดประสงค์ให้เพื่อนฟัง
อืม
เพื่อนก็เลยเพื่อนก็เลยส่งเสริมครับว่านั่นก็จะแบ่งให้
คือ คือขึ้นไปหาลุงกำนันโป๊ดโดยตรงเลย
ครับผม
โอ้บอกว่าอยากได้
ครับผม
อยากได้พันธุกรรมนี่
ครับผม
ลุงกำนันโป๊ดก็เลยแบ่งให้
ครับผมอยากได้อยากได้มาต่อยอดอยากได้มาเอามาไว้มาพัฒนาครับบอกจุดประสงค์ของเพิ่นครับ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเมตตา
โอ้ก็เรียกว่า
เมตตาแบ่งปันตัวนี้มาให้ แต่ตอนมาก็ว่าเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ใจจอยฟุ้งโลโล
โอ้เวลาก้มนี่ข้อนี่โอ้บักยางไงเลย เมื่อว่ามันสร้างมีเขาพู้นแล้วพี่น้อง รุ่นนี่ คือขันภาษาบ้านเฮากับว่าควายเกิงหรอไป คือเฮาไล่สายไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดควายยักษ์ควายใหญ่ของประเทศไทยเลยครับสำหรับ สายเลือดของเขา ปัจจุบันเจ้ามีบุญเนี่ยอายุจากปีแล้วครับ
สี่ปีสิบเดือนแล้วมั้งครับ
สี่ปีสิบเดือน
ครับ
เพื่อนสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยเจ็ดสิบบวกครับ
ร้อยเจ็ดสิบบวกเนาะ ตอนนี้แควแควคู่เดียวครับ
แควคู่สามครับคู่สามหลุดขืนยังบ่เต็มนะครับเสร็จอันนึงแต่ว่าอันนึงยังยังบ่หลุด
โอ้ แควคู่สามหลุดยังบ่เหมือนพร้อม
ครับ ยังหลุดบ่เบิดหลุดแค่เดียวเดียว
โอ้ยังยังสูงได้อีกเด้อพี่น้องเด้อณปัจจุบันนี่พี่น้องเขตทางจังหวัดเลยนี่ผสมเจ้ามีบุญไปหลายไปครับนี่
กับประมาณสามสิบสี่สิบประตูแหละครับตามที่นั่นไปนะครับ
อืม สามสิบสี่สิบตัวเนาะโดยประมาณเนาะ คือเดี๋ยวเฮาสิให้พี่น้องเฮาได้ไปเบิ่งกับ แม่สายบ้านๆครับ เดี๋ยวมือนี้เฮากับสิได้พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งผลงานของเพิ่นนำครับผม สำหรับแนวทางการพัฒนาควายงามของทางฟาร์มนี่มีแนวทางจังใดเนี่ยครับ
คือ ความอ่านั่นของผมนะก็คือว่า ทำยังไงให้ใหญ่ครับเอาเอาให้ใหญ่ไปก่อนครับ
อืม
พื้นฐานก็คือทำให้ใหญ่ไปก่อนถ้านั่นนี่ก็ ความสวยงามนี่มันก็ มันก็ถือว่านั่นอยู่ครับก็เขาก็เฮ็ดให้ให้มันใหญ่ซะก่อนนะครับเอาพันให้พันธุกรรมให้มันใหญ่ไปก่อนถึงยังไงใหญ่ก็ขายได้อย่างนี้ครับ
เอาเฮ็ดให้มันใหญ่ก่อนเนาะ
ครับ
เมื่อเขาได้ควายใหญ่เราก็จังไปเติมความงามที่หลัง
ครับผม
โหนี่คือแนวทางครับผม
เพราะว่าของเขามันยังมันยังน้อยอยู่เนาะยังน้อยอยู่เพราะว่าสายสายของเขาก็ยังน้อยอยู่แม่พันธุ์เขายังน้อยอยู่ครับต้องเอาพอใหญ่ๆมาใส่โครงสร้างใหญ่ๆมาใส่
ครับผม อืม
ให้พัฒนาเป็นโค้งเป็นเป็นโค้งเป็นนั่นก่อนครับ
ครับผม วันนี้มุมมองใน ทางตลาดนี่เสี่ยตึงมองจังไดนะครับสำหรับวงการควายของเฮา
ก็คือที่หลายๆท่านที่ที่ที่ผมมองในนั่นเนาะที่เพื่อนเบ้าแหละครับว่า ควายใหญ่ยังไงก็ขายได้ขายง่ายนะครับ ก็เลยมองไปอย่างสี่ถึงถึงเป็นอัตอัตราแลกเนื้อก็ก็ได้หลายกว่าครับถ้ามันใหญ่
ครับผม
ถ้าควายใหญ่เนาะ
คือ แม้ว่าสิบ่ได้เป็นควายงามสายประกวดถ้าเฮาใส่พอใหญ่ๆพันธุกรรมดีๆลูกออกมาจังใดก็ได้อัตราการแลกเนื้อที่หลายกว่า
ครับ
แล้วก็สิเป็นเงินเป็นมูลค่าที่หลายกว่าครับ
ครับ
ใช้เวลาเลี้ยงทอกันครับผลตอบแทนต่างกันเนาะเสี่ยตึงเนาะ
ครับ ครับผมถ้าเฮาได้พันธุกรรมมากระดูกใหญ่เนาะมันก็เป็นควายใหญ่มันก็มันก็ต้องขาย เป็นการแลกเนื้อมันก็ต้องน้ำหนักก็ต้องเพิ่มอะครับ
นี่ก็เป็นหลักการแบบ หลักการพื้นฐาน
ครับ
ที่บางเทื่อเฮาอาจสิมองข้ามเนาะเสี่ยตึงเนาะ
แม่นครับ
สำหรับการพัฒนาควายครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี้ทางฟาร์มนี่มีควายอยู่จากตัวครับ
ผมมีอยู่ยี่สิบเก้าตัวครับตัวนี้
เป็นเราควายใหญ่เท่านี้
ก็ก็พัฒนาก็ได้พอพันธุ์ตัวนี้ครับที่มัดนั่นครับ
อืมก็เรียกว่าได้ของดีมา
ที่มัด
พัฒนาควายคือเฮ็ดให้พี่น้องทางจังหวัดเลยเบิ่งเลยเนาะเสี่ยตึงเนาะ
ครับก็อยากให้เกษตรกรที่เพิ่นมีควายน้อยมีโอกาสครับมีโอกาสที่ว่า ได้พันธุกรรมดีๆมาไว้อย่างนี้ครับให้เขาเจ้ามาพัฒนาให้กระดูกมันใหญ่ ให้โครงสร้างมันใหญ่
ครับผม
ถ้าขายก็จะได้ราคา เกินเนื้อไปจักหน่อยเนี่ยเสียครับ
อืม สำหรับพี่น้องทางเมืองเลยของเฮาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง คันตามหาพ่อพันธุ์พันธุกรรมดีๆเพื่อเอาไปปรับโครงสร้างแม่ควายในคอกในฟาร์มครับ นี่ถือว่าเป็นทางเลือกดีๆครับพันธุกรรมชัดเจนเพราะว่าเสี่ยตึงก็ได้ไปเอามาจากฟาร์มของลุงกำนันโป๊ดโดยตรงเลยครับคือดึงออกมา เรียกเรียกว่าเอาใจไปให้ลุงกำนัน <laughs> เพราะว่าโอ้กว่าสิได้ควายลุงกำนันโป๊ดนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ครับ แสดงว่าลุงกำนันโป๊ดนี่ต้องเห็นความตั้งใจของเสี่ยตึงเนาะ ไปจากเมืองเลยไปหาเพื่อนอยู่อุทัยธานี ก็เลยให้ของดีกันมากเลยครับผม
ผมว่ามันก็ดีครับก็เป็นก็เป็นทางเลือกอยู่ ที่เขาเสียมาเลี้ยงแบบเก่า
ครับผม
ที่ที่โดยที่บ่บ่ได้เปลี่ยนพ่อพันธุ์ที่เขาจะเอาพ่อพันธุ์แบบใดก็ได้
อืม
ความคิดแบบนั้นก็ยังก็ยังมันก็ขายได้อยู่ครับแต่ว่า แต่ว่ามันจะมูลค่ามันมันสิบ่เพิ่มขึ้นคือเขาพัฒนาครับ
ครับผม
คือรถนี่แหละครับสิบล้อกับปิกอัพเนี่ยสิบล้อก็ต้องแพงกว่าปิกอัพครับ
ครับ นี่ครับนี่ความรู้สึกลึกๆที่เสี่ยตึงมีกับเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาครับผม คือล่องเบิงเนาะเสี่ยตึงเนาะ
ครับ
ล่องเบิงนี่บ่เสียหายครับ ด้วยราคาผสมแค่ ห้าพันบาทเนาะ
ครับ
มีรับประกันบ่ครับเสี่ยตึงครับ
ติดครับรับประกันให้ติด
โอ้แกมาจนพอใจพุ่นละ
ครับกติดก็คือต้องตัวเมียถ้าบ่มีปัญหาเนี่ยจังได้ผมก็ว่าติด
ครับผม
เพราะว่า
คือ โดยส่วนมากถ้าถ้าบ่มีปัญหาด้านระบบสืบพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
ทับจังใดก็ต้องติดแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ เพราะว่าน้ำเสื้อเนี่ยขึ้นแต่ละเทื่อเนี่ยมันก็ก็หลายเนาะก็ ก็มีโอกาสติดเลยล่ะครับติดหลายเลยล่ะ
ครับครับครับ
แทบ แต่ผลออกไปนี่ซ้ำนี่ผมก็ว่ามีบ่พอบ่หลายนะครับอัตราที่ว่ามาซ้ำนี่ครับสองเทื่อนี่ก็ก็บ่ค่อยมีครับ
อืม
หน่อย
ครับผม
ส่วนมากก็ติด
ครับ ปัจจุบันเจ้ามีบุญนี่มีน้ำเชื่อจำหน่ายไปครับนี่
มีละครับเดี๋ยวแล้วมีเดี๋ยวนี้ได้สี่ร้อยโดสครับ
โอ้สี่ร้อยโดสแล้ว
มีสี่ร้อยโดส มีที่ทางฟาร์มอันนึงแล้วก็อยู่น้ำหมอวุฒิครับหมอวุฒิอุทัย
ครับผม
ครับ แบ่งไปเป็นสองส่วน
เฮา เฮาจำหน่ายจังไหนครับน้ำเชื่อ
ผมจำได้หลอดละห้าร้อยครับ
โอ้หลอดละห้าร้อย
ละห้าร้อยชุดละห้าพันครับผม
ชุดละห้าพัน สิบแถมสองไปเลย
สิบแถมสองครับค่ามาจากบอยทีซีกับ สิบห้าไปเลย
หัวคันคันบอกว่ามาจากบอยที่ซี่สองโลกนี่สิบห้าไปเลย
ครับ ครับ
โปรโมชั่นพิเศษครับ <laughs> ตัวนี้ซื้อว่าจังไดกว่าครับ
เจ้าพาคินครับ
เจ้าพาคิน
เจ้าพาคินนี่เป็น น้องไอเป็นลูกของไอ้โคตสารกับแม่นุ่นครับแม่นุ่นลุงกำนันโป๊ด
โอ้
เกิดจากแม่นุ่นเป็น
สายโหดอีกแล้ว <laughs> สายโหดอีกแล้ว โอ้แสดง
ถ้าซักถ้าซักของเขาก็คือเป็นน้องซ้ายแสนลาดยาวครับแสนของลุงยุน
อืมเป็นน้องเจ้าแสนลูกยุ่นลาดเย้าเลย
ครับแต่แต่คนละพ่อ
ครับผม
แล้วก็เป็นน้องของของมังกรทองครับตัวนี้เป็นน้องพ่อแม่เดียวกันกับมังกรทอง
โอ้
ลุงกำนันโป๊ด
โอ้พี่น้องอันนี้สายประกวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ออกมาจากลุงกำนันโป๊ดคือกันป่ะครับ
แม่นครับเอามาไว้ถ้าพัฒนาควายกันครับ มีบุญครับ
อืม โอ้ตัวนั่นก็สิได้โค้งสายใหญ่ๆตัวนี้ก็สิเป็น สูงสมุดสูงยาวสมุดครับ เป็นสายประกวดละไป โอ้หางนี่งามขนาดเสร็จตึงครับ
ตัวนี้จะหางยาวครับคือ จะจะเต็ม
อายุเท่าไหร่ก็ครับนี่
จะครบ ตัวนี้ ขวบพอดีครับขวบเดือนนี้แหละเดือนเดือนเดือนมกราครับจนขวบพอดี
โอ้อายุได้ขวบพอดี
ครับผม
โอ้
เก้าขวบชนขวบพอดี
มีโอกาสทำเนื้อทำตัวดีๆเอาไปให้พี่น้องเฮาแย่งเบิ่งเด้อเนี่ยตัวนี้ อยากให้พี่น้องเขาเห็นน้ำอยู่ดอก <laughs> ควายเราลุงกำนันโป๊ด คือณอายุหนึ่งปีนี้เขาเห็นพวกจุดแต้มอัตลักษณ์ควายไทยนี่ชัดเจนมากครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อปอกขาขาวมีกำไลครบทั้งสี่ขาครับ คือเป็นควายลักษณะดีครับผมสำหรับตัวนี้ แล้วที่ แบบเด็ดๆเลยคือออกมาจากคอกลุงกำนันโป๊ดครับ คือเป็นเราต้นกำเนิดควายยักษ์ควายใหญ่ควายงามของประเทศไทยเลยครับสำหรับควายเรานี่ ตัวนี้ก็เสี่ยตึ๋งก็ไปขอแบ่งกับลุงกำนันอีกคือเก่า
ครับผม
พอได้ผูกพันกันแล้ว <laughs> ก็สิเริ่มเว้ากันง่ายขึ้นบอกครับหรือจังใดครับ
ครับผม เพิ่นกับเมตตามาเอามาไว้เอามาไว้แต่แต่คุ้ยกันครับแต่คุ้ยกันเทศเทศสาย
โอ้ ไว้ควายซ้ายกันเนาะ
ครับ
น้องเอียงกว่าครับ
พาคินครับตัวนี้
น้องพาคินเนาะ
ชื่อพาคิน
เสี่ยตึ๋งครับเดี๋ยวบานนี้เฮากับ ซีพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งผลงานของเจ้ามีบุญกันเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เบิ่งควายในคอกในฟาร์มเนาะ
ครับผม
มาครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาเบิ่งสุดยอดพ่อพันธุ์เจ้ามีบุญครับพันธุกรรมควายเราควายยักษ์ควายใหญ่บัดนี้มาเบิ่งผลงานของเพิ่นเด้ เสี่ยตึ๋งครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใดกันดีครับผม มาครับพี่น้อง ควายดีต้องการันตีด้วยผลงานการส่งลูกครับ คันว่าควายยักษ์ควายใหญ่ ใหญ่แต่ตัวกับบ่คือเด้ครับ ต้องส่งลูกดีนำ มานี่ มาเบิ่งผลงานเจ้ามีบุญ ตัวนี้ซื้อว่าจังไดครับนี่
ตัวที่ชื่อไอ้ชัดเพชรครับ
ฉัตรเพชร เพิ่นได้จากปีครับนี่
เป็น ปี ปีห้าเดือนนี่บ่ครับสี่เดือนห้าเดือนนะครับ
ปีห้าเดือน
ครับผม
โอ้ก็เรียกว่า จ่ายลูกมานี่กระดูกโครงสร้างไงเนาะ กระดูกโครงสร้างบักยางไงเลยพี่น้อง สูงยาวครับ เข้าเบิ้งข้างหลังนี่ บักจางยาวเลย แม่เพื่อนนี่เป็นตัวใดครับ
แม่เพื่อนเป็นสาย นั่นนะ ตัวนั้นครับ
โอ้แม่เป็นตัวพุ่น
ครับ
ไกลๆพุ่นเด้อพี่น้อง เป็นสายเลยครับแม่เพื่อน
เป็นไอ เอามานั่นจากไอ้หนองคายางครับอุทัย
โอ้ก็เป็นสายอุทัยเนาะ
ครับผม
น้องขายาง
ครับ
น้องขายางก็ถือว่าเป็นเราควายยักษ์ควายใหญ่ของประเทศไทยอีกเราหนึ่งแหละครับผม
ครับผม
คือพี่น้อง คันตัดสินใจบ่ได้ก็มาเบิ่งตัวจริงแล้วก็ มาเบิ่งผลงานอยู่ฟาร์มก็ได้ครับผม
ตัวนี้จะเป็น แม่เขา จะเป็นลูกตัวที่สองของแม่นุ่นครับแม่นุ่นของลุงกำนันโป๊ด
โอ้เนี่ยป่ะครับ
นี่ครับตัวนี้เป็นลูกเขาที่เกิดจากมีบุญครับเป็นตัวเมีย
โอ้
นั่นแหละครับเป็นครอบครัวเขาเลยครับสามตัวนั้น
โอ้เป็นลูกกับแม่นุ่น
ครับ
ผสมกับเจ้ามีบุญ
อ่า กับไอ้ตัวนี้แม่เขาเนี่ยจะเป็นไอ้ลูกของแม่นุ่นตัวที่สองครับมี
โอ้
แม่เขาเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่สาวของ เสียลาดยาว
โอ้แม่นี่เป็นพี่สาวแสนลาดยาวเลย
แม่ของเขาครับ
โอ้
แม่ของเขา
แม่ของเขาอีกเทื่อนึง
ครับแม่แม่ของถุงเงินนี่ครับ
ครับผม
ถุงเงินนี่เป็นลูกเป็นหลาน
อืม
แล้ว ตัวนี้ทับกับมีบุญแล้วก็ได้ลูกออกมาสองตัวครับเป็นตัวแม่หมดทั้งสองตัว
โอ้หมานพร้อม
ครับ
<laughs> กับตัวนี้ป่ะครับอีกตัวหนึ่ง
นะครับตัวนี้สองตัวเนี่ย
เอา ได้ลูกออกมาเป็นตัวเมีย
ตัวนี้ก็แม่นครับตัวนี้ก็แม่แต่เกิดจากแม่บ้านๆครับแม่บ้านๆอยู่ที่อยู่ในฟาร์มนะครับ
โอ้ ตัวนี้ก็แม่นคือกัน
ครับ
โอ้ก็แสดงว่าเมื่อนี้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์เครื่องยืนยันการันตีแล้วครับ ผู้ใหญ่ใหญ่ได้พอครับนี่พอเพิ่นพี่น้อง เจ้ามีบุญ คันเบิ้งทั้งหลังนี่ห้วย เห็นอยู่ในป่านี่อยากแล่นหนีอยู่ด้วยนี่ ว่ามันสร้างมีเขาเหรอครับ <laughs> สูงร้อยเจ็ดสิบกว่า มีตัวใดอีกบ่ครับนี่
กับแม่นเบิดแหละครับซุ้มซุ้มซุ้มน้อยๆนั่นก็แม่นเบิดนะครับ
โอ้ซุ้มน้อยๆ
จะเป็นลูกชุดนี้เป็นโค้งมีบุญเบิดครับชุดนี้
โอ้คือเสี่ยตึงก็ เอาใส่กับสายพัฒนาเนี่ยแล้วก็สายพันธุกรรมควายเราตัวใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
ครับผม
พัฒนาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพื่อเป็นทางเลือกครับในการพัฒนา
นั่นนะครับนั่นก็ลูกเขาเบิดแหละครับที่เดินอยู่นะ
เนี่ยครับ โอ้ย่างอยู่นี่แม่นเบิด
ครับ
อู้ต่อไปก็จะเป็นเราควายยักษ์ควายใหญ่อีกเราหนึ่งของประเทศไทยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความที่ว่ามีพอคุ้มฝูงแบบว่า เนี่ย <laughs> คันเบิ่งอยู่ไกลๆคัน คันเพิ่นยืนยืนยกยืนเชิดจังสิ โอ้นี่เนาะคำว่าควายเรานี่ ใหญ่คักอีหลีเด้พอพันธุ์ แล้วก็บ่ได้ใหญ่แต่ตัวเจ้าของเนี่ยใจลูกก็ มีแต่บักยางใหญ่เลย ขายาวๆ คือด้วยสไตล์สไตล์ควายอุทัยเนาะก็สิจ่ายลูกแบบว่าให้โครงสร้างมาก่อนโครงสร้างใหญ่ๆพ่อได้จากอายุสองปีหรือสามปีจังซี่ครับ บัดนี้เนื้อหนังสิตามมาอีหยังก็เอาบ่อยู่เด้ผมเห็นหลายๆตัวแล้วครับที่เป็นพ่อพันธุ์แนวหน้าของประเทศไทย ก็ สิออกมาลักษณะจังซี่ครับตอนเป็นเด็กนี่แทบสิเบิ่งบ่ออกแล้วพอได้อายุนี่ ไปแบบอีหยังก็เอาบ่อยู่เลยครับผม เนี่ยครับเบิ่งครับเบิ่ง โอ้พอออกมานอกคอก ยางใหญ่เลย แล้วเป็นเจ้ามีบุญนี่เป็นควายที่หนาคมพร้อมเนาะเสียตึงเนาะ
ครับ
หน้าทางดังคมเหรอพี่น้องเฮาเฮาเอิ้นนะ
จะได้น่า น่าจะสวยอยู่
ครับ <laughs> หน้าทางดังคมครับผม โดยปกติเฮาก็มีควายดั้งเดิมประจำเล้าของเฮาอยู่แล้วเนาะบัดนี้เฮาก็เลือกเลือกพ่อพันธุ์เอา จินตนาการกับพ่อพันธุ์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกดีๆแล้วครับ ให้กับเกษตรกร อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับทางจังหวัดเลยเฮา หลังจากนี้เฮาสิพาพี่น้องเฮาไปเบิงผลงานกับเกษตรกรครับคอกพ่อจานครับซึ่งก็เป็นคอกบ้านๆมีควายบ้านๆประจำคอกอยู่แล้วครับเมื่อเลือกใส่กับเจ้ามีบุญครับพันธุกรรมควายยักษ์ควายใหญ่ ผลที่ออกมาเป็นจังไดครับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวพามาเบิ่งผลงานเจ้ามีบุญครับสุดยอดพันธุกรรมควายยักษ์ควายใหญ่จากคอกลุงกำนันโป๊ด อันนี้ให้เบิ่งแม่ก่อนครับแม่ แม่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสาม
หนึ่งร้อยสามสิบสามเซนติเมตรเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มาเบิ่งลูกบัดนี้ เบิ่งอันนี้ลูกตัวแรกบ่ครับนี่
แมน
นี่คือลูกตัวแรก ผลงานของเจ้ามีบุญ พูดนะ เนี่ยครับการพัฒนาควายครับผม เริ่มพัฒนาจากแม่น้อยๆครับ
แม่บ้าน
แม่บ้านๆพ่อใส่พ่อดีๆพ่อใหญ่ๆเข้าไป คือถ้าออกมาลักษณะนี้โอ้ถือว่า คือถ้า ถึงบ่เป็นควายงามแต่อัตราการแลกเนื้อก็สิสูงกว่า ควายที่เฮาทับบ้านๆครับผม แน่นอนครับ ก็สิเป็นเงินหลายกว่าเฮาทับ พันธุกรรมบ้านๆแน่นอนครับผม นี่อ้ายใหญ่เพิ่นวันนี้มาเบิ่งลูกบัดนี้อีกตัว มันมีจากตัวครับ
ไม่อยู่สามตัวเยี่ยงกันเรื่อง
มีอยู่สามตัวเนาะ
เออจุ่มตัวแม่ไว้นั่น
นี่เป็นตัวแม่ นี่มาเบิ่งผลงานเจ้ามีบุญ ลูกลูกตัวแม่ตัวนี้ห้าเดือนเนาะ
เออประมาณห้าเดือน
โอ้พี่น้องเลย อ่อนซ่อนกระดูกแข้งขา
ลงไปกระลดลงไปประมาณสี่เดือน
ใบหูนี่ยางใหญ่เลยครับ นี่ครับควายควายเราอุทัย นี่คือคำว่าพันธุกรรมครับ ตัวเมียนี่พี่น้อง อันนี้สี่เดือนเนาะ
เออลดลงไปสี่เดือนแล้วก็สามเดือนกว่า
ตัว ตัวเฮี้ยงกัน
ออกไล่กัน
ตัวนี้สี่เดือนตัวนั้นสามเดือนกว่า
แมน คนมันออกไล่กัน
ลูกแม่เดียวนี่ครับ
คนละแม่
โอ้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแม่บ้านเบิด
เบิ่งแม่ นั่น <laughs> โอ้เฟตะเงึดอยู่เลยเนาะ อันนี้แม่ของตัวสี่เดือนป่ะครับ
สามเดือนกว่า
อ๋ออันนี้
ตัวเล็กสุด
แม่ของ
นี่นี่ลูกมันยางมานี่
นี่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 อันนี้แม่แม่เราเก่าเด้อพี่น้อง
เออแม่เราเก่า
นี่เบิ่งลูกบัดนี้
เก่าเมืองหนองบัว
เบิ่งลูกกับเจ้ามีบุญบัดนี้ นี่แหละครับการเลือกเลือกไส้พ่อพันธุ์ที่มีพันธุกรรมชัดเจนครับ นี่ครับลูกก็สิออกมาเนี่ย คือ ต้องบอกว่ามันเวลาเฮาเบิ่งเนี่ยครับ มันสิเห็นความสวยงามความสบายตาตั้งแต่น้อยๆเด้อพี่น้องเด้อก็พอพอมีแห้งพัฒนาเด้อเนาะคุณพ่อเนาะ
มันได้ที่มาทำเห็นเลยดิ
พอมีแห้งพัฒนาเด้ออกมาตรงสิ นี่เบิ่ง โอ้คักของเพิ่นอยู่เด้นี่ แม่บ้านๆ <laughs> เดี๋ยวล่อล่ออีก ล่ออีกเจนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อีกเจนหนึ่งเอาไปทับพ่อดีๆนี่สิเป็นควายงามเลยล่ะควายดีต้องการันตีด้วยผลงานนี่ครับผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์พองเพื่อนได้เป็นอย่างดีละ ยืนอยู่ตรงหน้าเฮานี่ละพี่น้อง
ครับผมก็ฝาก เกษตรกรที่เขาจะเลี้ยงควายนะครับแต่ต้องใจเย็นๆครับหนึ่งต้องใจเย็นๆสองก็เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงแล้วก็ ก็บ่แม่นว่าความสำเร็จมันสิมาได้มือสองมือเนาะมันก็ต้องใช้เวลาครับอาทิเช่นที่หลายๆท่านที่เพิ่นเลี้ยงมาประสบความสำเร็จก็ได้ความอดทนครับหนึ่งต้องมีความอดทนเลยแหละครับ
ครับผม
ต้องมีใจรักกับกับกับสัตว์ เมื่อเขาเลี้ยงเขาแล้วก็จะถิ่มเขาอันนี้เป็นคำเป็นคำที่ลุงกำนันท่านท่านสอนมาเลย
อืม ครับผม
ว่าเลี้ยงเขาก็อย่าทิ้งเขาจะถูกจะแพงก็เลี้ยงไป
อืม ครับผม
แล้วสักมือหนึ่งมันก็สิได้ครับ
อืม
แต่ก็อย่าอย่า อย่าหยุดพัฒนา
ครับผม
ถ้าราคาถูกแล้วยิ่งบ่พัฒนาก็แหง ก็แหงบ่ได้อะครับ
อืมครับครับ
ถ้าราคาถูกเขายิ่งพัฒนาครับเพราะรองรับตอนที่ราคาเขาจะ กลับขึ้นมาอีก
ครับผม นี่แหละครับนี่คือหัวใจของนักพัฒนาวิสัยทัศน์ครับแนวความคิดของการพัฒนาควายงามควายไทยถือว่า คือเรียกว่าเป็นผู้ที่ บ่หยุดพัฒนาครับแล้วก็พาพี่น้องทางจังหวัดเลยครับ ได้พัฒนาแล้วก็มีเฮ็ดให้พี่น้องของเฮาเบิ่งครับผม สำหรับมื้อนี้บอย ทีซีส่องโลกครับแล้วก็เสี่ยตึงครับ ต้องขอตัวลาพี่น้องเฮาไปเพียงส่ำนี้ครับเดี๋ยวไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ